แม่เพชรสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่เพชรคะขอโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะ
จ้าจ้าเป็น ตัวเด่น335นะคะ
เดี๋ยวนะคะ
335
เดี๋ยวเด้อแม่เพชรเดี๋ยวเด้อ
665
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวเขียนก่อนโค้งสุดท้าย
ค่ะค่ะ
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย แม่เพชรร้อยล้าน
335ก่อน
โอเค 335
ค่ะ665
335 665
ทีนี้ก็ตัวรองนะ นี่สูตรของวันที่1โดยตรง
ลอง
แล้วก็เอาสูตรวันที่16ไปใส่มันจะเป็น305รอง
305
315
315
605
605
615
615
ค่ะนี่บนหมดแล้ว
บนเนาะอันนี้เนาะ
อีกตัวหนึ่งเป็นเลขจกไหเอาใส่เนี่ย
จ้าจ้า
535ตัวเดียวเจ้ามันออกน้ำกล เลขไม่เป็นไปจกไหบ่เจ้ามันออกน้ำกลมันเคยออกน้ำกล
โอ
เลขล่าง 25นี่เลขจกไหเดี๋ยวเป็นโซ่ของอัน
้
FC เสียเพิ่นซื้อบานก็เลขเก่งนั่น67 67ล่างตัวเดียว
67ล่างตัวเดียว
67ล่างตัวเดียว รอง72ตัวต่ำ
ลอง72
จ้าหมดเท่านี้ละ มัน
เท่านี้มันบ่
ตามสูตรมันก็ตอนนั้นล่ะค่ะ
อืม
เห็นบ่เลขกันเลขเล่านั่นเพราะเฮาแล่นน้ำเลขกันสูตรไหมก็แล่นไปออกสูตรเก่ารูดเก่า <laughs>
เออเนาะ
มันต้องจ้องดีแต่แท้เด้ก็เฮาแล่นน้ำสูตรไหมแล่นมารูดเก้านั่นก็ได้อันมักอันคือเก่าก็ได้เงินได้นี่ก็สิซื้ออันรูดเก้าอันบาทก็สิไปอันเต็งกับอันกับเลขอันนอตตี้อาจารย์นอตตี้เพิ่นให้หาเก้าเก้าหาเก้าห้าเก้าเพิ่นให้พร้อมได้เจนาง
เออ แม่นแม่นป๊าดแล้วคือคักแท้
เออ เอ้ยเขาคือคักเถอะ
เออ
ข้อยก็เคยซื้ออยู่น้ำเหล้าอยู่บาทบ่เลยบ่ก็บ่ซื้อจักบาทดอกเลขเหล้า
โอ
ก็ซื้อเลขอันนี่เลขเคอีแล้วลาวเอกตาได้เข้าแล้วมื้อนี้เมื่อวานก็ได้สองเด้งเมื่อวานได้สองเด้งได้2,000 วานได้ 2,000มันก็
้ อืม ป๊าดโธ่ มี FC มี FC โทรมาหาเขาเจ้าสิเอาอันหมายเลขบัญชีโอ้เขาเจ้าสิเอา เบอร์โทรแม่เพชรก็เลยให้ไปแล้วเขาเจ้าโทรหาบ่ เพราะว่าเขาสิ
อุ้ยมีคนโทรมาอยู่
เออจะถามเลขหุ้นจะถามเลขหุ้นแม่เพชรว่าซั่น
คนโทรมาอยู่จะโดดแล้ว
ก็เลยให้ไปแล้ว
บอกเขาเจ้ามาโลดข่อยก็สิบอกให้เอง
เออ จ้าจ้า
ถือซุมื้อเลขหุ้นนั่นเลขหุ้นเลขน้อยก็ถือซุมื้อเมื่อคืนก็ยังถืออยู่
อืม อื
94นั่นบ่
ม
เอาอยู่แต่มันบ่ได้ไว้คือเลขหุ้นมันออกแล้วมันก็ออกอีกออกแล้วอีกมันก็ออกสูตรเก่านะเกนาง
โอ
เมื่อ้วานก็ถือ7-8,000บ่ได้ล่ะเมื่อวานนี่
ปาดโธ่ มีคนติดต่อมาเดี๋ยวสิบอกเขาเจ้าโทรไปหา
เอามันถือก็ยังว่า ข่อยจนบ่อยากซื้อเลขใหญ่ข่อยจนบ่อยากซื้อเลขใหญ่เลขน้อยก็บ่อยากซื้อ
เอาติ
มันเข้าดี
โอ
เขาเลข้ 3ตัวนี่แค่อีซุมื้อ
อืม
นี่แค่อีนี่เมื่อวานนี่เขาอันเมื่อวานนี่มันเข้า721เมื่อวานนี่เข้า832 เมื่อวานเข้าอัน721โอ้ยแต่มันคักเมื่อวานเมื่อนี่เขาตอนเช้าเมื่อนี่เขาตอนบ่ายนี่เคอีนั่นเขา3 ตัวแต่ว่าข่อยก็บ่ได้ซื้อดอกข่อยก็เบิ่งไว้เพราะว่าให้มันเข้าจังซี่ซุมื้อซุมื้อข่อยจังสิซื้อนะ
อืม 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 โอ
อัน ข่อยซื้อแต่เลข2ตัวไปซะก่อนเพราะว่าเฮาก็
้
คำนวณทวนกันซื่อๆ
เออ อ
เลขรัฐบาลก็บ่ซื้อจักบาทเด้
ืม โอ
ข่อยซื้อ3ร้อบรอบบางหันก็บ่ซื้อจักบาทรอบบางหันรอบบางหันซื้ออยู่600ก็บ่ถูก
จ้า อืม
บาทนี่ศูนย์ซื้อ41กับ31เลขตาม03นี่เจ้าของเป็นอาจารย์คักบ่ซื้อหรือคือพ่อมึงแหน่ตัวอื่นซื้อหมดบ่เอา03
<laughs> บ่ 03 ติ
โอ้ยเงินหลาย จะเอาแค่นี้ล่ะ
เดี๋ยวแม่เพชรเดี๋ยวสรุปตัวเลขแม่เพชรก่อน
กำลังคำนวณเลขก่อน ค่ะค่ะ
ขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางแม่เพชรก่อนเนาะ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
บนแม่เพชรให้เน้นที่335
ค่ะ
665ส่วนเลขสองตัวก็ตัดเสือเอาเนาะแม่เพชรเนาะเอามันคือตรงกับเลข
ค่ะ ตัดเอาแล้ว355 365 56
มันคือตรงกับเลขจกไห
เลขจกให้ข่อยมันหา3
เออ
5แต่ก่อนอยู่แล้วเลขเก่งมัน 335 ก็แล้วแต่มันจะ
อืม จ้าจ้า
นี่ถ้ามันออกคือ ถ้ามันออกเหมือนเดิมนั่นเลขน้อยมันออก651หรือ516หรืออีหยังก็เมื่อวานนี่ ข่อยว่า ข่อยมองไว้เลยเลขข่อยเก่งไว้นี่ถ้ามันออกขึ้น651หรือ6อีหยังข่อยบ่ได้จดข่อยนอนหลับนี่จ้านี่ล่ะ
อืม
มันสิออกตัวนี้ล่ะคือข่อยเฮ็ดเลข773ไว้มันออก703นะ
อืม
อันนี้ข่อยว่าแต่มันสิเป็น65กับ651ซุ่มนี่ล่ะมันต้องออกค่ะมันเขาออกลงคนเขามันเขาไปซื้อได้เลยเลขน้อยนั่น
อืม
615หรือ651นี่ล่ะได้เล่นตัวเนี้ยตัวนี้เนี่ยเจ้าซื้อจักไว้จัก5 บาทเนี่ย
จ้าจ้า
ข่อยว่าเขาบ่ซื้อคือบ่ซื้อ เดี๋ยวมันเขาก็เลย
615 นี่ติ
จ้า 615
ตัวร่องของแม่เพชร305 315 605 615เนาะ
615จ้ะ
จ้าเลขจก
กับ 3 3 5 3 5เลขยกไหหมดเท่านี้ละ
เลขจกไห เลขจกไห 35
โอ้รูด 6รูด6 6ต้องมาแน่นอน
เออ
คิดว่า
เลขล่างนี่67กับ72มันบ่
เลขล่างกันออกคือเก่า67ตัวเดียวบ่ต้องไปซื้อตัวใด
โอ้
สูตรเดียวมันจะคล้ายๆแบบ คืออันคันบอกคือเก่า38น่ะมันไปมาออก83นะมัน
จ้า
คำนวณเดียวกันแบบนั้นล่ะ
อื
ถ้ามันเข้ามันก็คือเขา
ม
แต่ว่าถ้ามันออกคือจังอันนั่นมันบ่ออกตัวนี้เด้
เออ
ถ้ามันออกคือบางหันบ่มันจะบ่ออกตัวนี้เด้
เออ
มันจะออกอัน คือเลขออกอัน32แล้วบวก3มันได้35มันได้ 35จนออก75บัดที่นี่เลขออกอัน
เออ
เลขออกบนหยังวังหันเลขออกบนหยัง ฮะเลขออกบนหยังฮะ
เลขใหญ่นั่นบ่ เลขใหญ่ออก 703นี่
เลขใหญ่นั่น วังหันเนี่ยออก703บ่
จ้า
อ๋อ703โอ้มันก็ได้6ตามสูตรมันได้เอา3บวกได้6เด้เจนางมันต้องมี6นะ เออ งวดนั้นมันออกอัน32เนี่ยเอา3บวกมันได้35มันก็มี5 อันนี้มันก็ต้องมี6เด้ถ้าตามสูตรเนาะ32บวก3ได้35เออมันออก75บัดที่นี่มันออก703เอา3บวกมันได้6นี่
อืม อืม
มันจะได้ท้าย6ตาม มันจะได้ท้าย6เขาสิเฮ็ดจังใดบาดมันบ่ออกตัวตรงไหม
อื
เจนางตามที่จริงเลยมันสมควรจะออก35เด้งวดนั้นมันสิออก75หรือมันสิมาออกวันนี้ก็บ่จัก35จ้ะ
ม จ้า
ก็บ่แน่ก็บ่แน่มันจะออกวันนี้ก็บ่จักมันยังดังเลข35 กระจายเป็นเปอร์เซ็นต์ซ้ำก็เบิ่ง
อืม อืม อืม
6มันจะเป็น6หยังละบาดมันต้องเป็น6ท้าย อ่ะ
มันก็บ่แน่คือกันติ
คันออกคืนมันก็เป็น6บ่แน่ล่ะเนาะมันสิเป็นแน่จังใด
อื ม
พูดถึงว่านั่น
จ้า
อ๋อ เบิ่ง6 7 5 7 5 7 2อ๋อ35เดี๋ยวไปคำนวณค่าเดียว
จ้าจ้าจ้า
35อ๋อ7 5อันนี้มันได้06รอบนี้มันได้06เอาไปลบร้อย เอาไปลบร้อย ลบร้อย06ลบร้อยได้94อีกสูตรหนึ่งเป็น84เด้เจนะ
จ้า
84ล่าง84ล่าง ค่ะ แต่ว่ามันเป็นสูตรของวันที่16
อืม
84ล่าง แต่ว่าจะบอกตัวได้หรอกเอาตามนั้นล่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ย86 86ลืม86 86เจนั่งบ่84 86เอาใส่อีกแน่ 86ตัวหนึ่งล่างเตรียมมัน
โอ้ 86กันบ่
มันก็แค่นั้นเนาะตัวเดียวหนึ่ง67กับ86เท่านั้นล่าง
จ้า จ้า86 เนาะ
ขึ้นก็ฝันเห็นคุณยายมา
อืม
86ละ จ้ะ
86ล่างเนาะเพิ่มเติม
ข่อยมักเลข 15เด้วันเกิดข่อยเจนาง
บ่
วันเกิดข่อยข่อยเกิดวันที่15แต่ว่าข่อยนั่นสิไว้แต่ซื้อวันที่15ตุลา มันเคยออก15ตุลาตลอด
อื ม
1551
เออข้อยซื้อไว้อยู่15ก็ได้
เออซื้อในเด้อ15
จ้า จ้าจ้า
เออ
เอาแม่เพชรขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะ
ข่อยน่ะมัน ว่า 15 51ก็ออกได้เลยพี่
เอาบ่เอ
จ้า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 
อจ้าแม่เพชรฝากหยังถึง FC บ่ อ้าว เอาท่านผู้ชมแม่เพชรไปแล้ว ค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของแม่เพชรก็บ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ให้เลข3ตัวมา เน้น335 665เลขรองของเพิ่นก็305 315แล้วก็605 615เนาะค่ะเนาะ เลขเราไปจกให้นำเขาเจ้าก็35เลขล่างเราบอกว่าติด6แน่นอนเราบอกว่ามี67กับ86ตัวรองคือ72นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะ ค่ะท่านที่เข้ามาแล้วก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อว่าจะได้บ่พลาดข่าวสาร ใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ